ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับ
เอาเบลถ้าลืมสายโน่นใส่กล้อง ได้ลุงหน้าให้ ฮะ ได้
บอกแล้วแกแซงเราแกแซงแล้วเนี่ยแกอยู่
เอาเข้าไปกลับไป
ยกสาย
ทับดิ
ไปตัวแล้วครับ
โอ้ยเหยียบ200เลย เหยียบ200ไม่ถึงเลยครับ
ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
ลืมเพลงไปแล้ว
มีจังหวะหนึ่งไอ้แดงปัทวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลว่าใครของจริง ความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้อง
ใส่เกียร์สูตรก็ได้ครับ
ใครก็สุขใจไปมากกว่า
ใส่เกียร์สูตรก็ได้ครับ ติดตามนะครับ169ครับ รถซิ่งรถซิ่งครับ ไม่ใช่สนามนะครับ
แต่ว่าเพื่อนมันยืน ตายด้วยบ่วงกำร้อนแรง ความยิ่งใหญ่และ
มันย
120 104ลูกหน้าประมาณ104
104เลย
เพราะอันนี้มันเครื่องสาม
นี่104ขึ้นรถลงนา
เราจะไปลุ้นแบบ
อันนี้ถนนยาว อันนี้ถนนตรงเลยแต่วิ่งยาวได้120 105 120ก็ได้
จะรู้ว่าเรามาช่อง
ใส่ทำไมใส่ครับใส่เป้าใส่เป้าเอา
ผมชอบ
ใส่เป้า เปิดทางไหนครับไม่เรียกไม่เปิดอะไรครับ ทางไหนกัน ซ้ายกับขวา ไปเลี้ยวซ้ายหรือขวา ซ้ายเปล่า ต้องเจอที่นี่รถแรงครับ ทุกคนไม่ใช่สนามแข่งนะครับ <laughs> อันนี้ถนนตรงเลยครับ ถนนหมายเลขที่3 3 4 5 3 4 5ครับ
เฮ้ย2 3 4
345
3 4 6
ไม่ใช่ถนนนะ
ถ้าช่วงนี้คุณกำลัง
ไม่ใช่อีนะ
ขอแนะนำให้คุณเปิด Tinder
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ เหมือนเดิม Swipe Match
ดูหลังนี้ไม่
Chat
ใช่อีหรอก
แล้วก็นัดกันไปมี เพื่อนสัมพันธ์ ฮะเดี๋ยว เข้าใจผิดแล้วล่ะครับเพื่อนสัมพันธ์
กำลังนี่คืออะไรวะ
โอ้ คิดออกมาอย่างนั้น
จริงเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแบบ indoor stadium
นอนหลับหรือเปล่า
หรือเพื่อนกันแบบ no door นี่แบบ on ก็มีฮะ ONS นะฮะ ไป on กันเยอะ
ละเลงครับละเลงครับนายละเลงครับ
แบบว่าไม้สตรีทฟู้ด คิดเรื่องบนสตือบ้างก็ได้นะพวกเรา หรือจะมีเพื่อนสัมพันธ์กันแบบ
ยังไม่ออกมาเลยครับละเลงครับ
FWB ย่อมาจาก
เหยียดที่ไหนเหยียดขนาดนั้น
Friend with Beats yeah
แจ๋วแจ๋ว
Friend with Board Game เป็นไงผู้ชายน่าจั่วไหม จั่วเลย
นุ
Friend with
ข้ามโฆษณา หน่อย
Boba Tea
ครับ
ไข่มุกอร่อย
ข้ามโฆษณาให้หน่อย
So ไม่ว่าคุณจะมีรสนิยมทาง
คิดฮอดแม่อยู่บ่ เพลงนี้
อันนี้เราต่ำจะแซงไหนไงวะครับ
สำหรับลูกๆทุกคนที่แบกความฝันของผู้ปกครองนะฮะ
อี
ขอให้สำเร็จเร็วๆนะฮะแล้วกลับไปกราบเท้าท่านเร็วๆนะครับเพลงนี้ Hello Mama ครับผม
ตาแม่ง อันนี้ ไฟต่ำครับ มันเปิดไฟสูง
Maybe up the sky come through. But I'm happy with happy thing do.
ฮะ รถนาครับรถลุงนา
You see,
ยุ่งหลังครับ
you want to go
แซงมาแซงไม่แซงครับ
but I
ไม่ใช่ครับ
time from a moment again.
รถไฟฟ้ากรุงเทพ
And now,
ทำเครื่องใหม่ หมดไป 10,000 ครับ
maybe
อีสุกครับ
you try. Whenever you just go find them more do. But when I try, that is only thing what I do,
เล ย ประเทศไทยนี่นะครับ
to do something for the time.
รถแรงที่สุดในโลก ทำเครื่องใหม่
So you
สุดยอด ดูครับ120ครับ120ครับ
100เดียวไม่ถึง120
ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่น้อยแม่
กินข้าวแล้วเย็น
กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง
พออีมา ยังครับ
บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียนะ ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋าพี่ไม่ถึงร้อย ดอกอีแม่ ลูกสบายดี ลูกสบายดี
กดไลค์กดไลค์ครับ ถูกใจนะครับกดไลค์เพื่อนเลยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วลูกพี่แซงไปแล้วลูกพี่แซง
เราใส่ไปอีกครับ
ลูกพี่แซงแล้วลูกพี่แซงแล้ว
ไฟเลี้ยวข้างครับเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวไม่ใช่ครับ อันนี้คำแปลนะครับคำแปลนะครับ อันนี้ขวาใช่ จะเปิด ไฟเลี้ยวซ้ายครับขวาทั้งหมดเลยครับ แซงไม่ได้นะครับ ทุกคนมี มันมีกล้องวงจรเยอะครับ ลงดูทูบนะครับ
โทรศัพท์นะครับ
ครับครับ
Hello hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้ออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่
มองพ่อแม่
อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง
ข้างหลังโดนหรือยังครับ
แน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทียน
ติดตามติดตาม
ปาดน้ำตากันในกระเป๋ามีไม่
หลังหน้าครับหลังโดนหรือยังครับ